พระธรรมมัทธิวบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ได้กล่าวว่า
นกกระจาบสองตัวเขาขายหนึ่งอาซาริอันไม่ใช่หรือ แต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่โปรด นกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดินแม้แต่ตัวเดียว ถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย พวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว
พระวจนะของพระเจ้าวันนี้อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบ ข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด นกกระจาบสองตัวเขาขาย หนึ่งอาซาริอันไม่ใช่หรือแต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่โปรดนกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดินแม้แต่ตัวเดียวถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้นเพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลยพวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว มีคนเขา ไม่ใช่นับนะแต่ว่า ใช้วิธีกะเอานะประมาณประมาณนะครับว่า ผมบนหัวของเราแต่ละคนเนี่ยนะถัวเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เส้น นะผมของเราเนี่ยนะคิดดูว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงนับผมเชื่อว่าไม่มีใครนับนะเพียงแต่ประมาณเอานะไม่ได้นับนะและผมไม่เคยไม่เคยพบว่าใคร จะเขาเรียกว่าอะไร นับผมตัวเองนะหรือนับผมคนอื่นไม่มีแต่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงนับแม้กระทั่งสิ่งที่ดูเหมือนว่า เล็กน้อยหรือถูกมองข้าม นะพระเจ้าทรงนับทุกเรื่องนะแสดงว่าพระเจ้าทรงนับทุกอย่างจดจำทุกเรื่องในชีวิตของเรา ทุกการกระทำของเรานะพระเจ้าทรงจดจำ ทุกลมหายใจเข้าออกของเราพระเจ้าทรงสนใจแม้กระทั่งคำพูดทุกคำเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีโอกาสได้ขอบคุณพระเจ้าก็อยากจะหนุนใจว่าให้ขอบคุณพระเจ้าเนาะพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจดทุกเม็ดนะนะภาษาเราบอกว่าพระเจ้าจดทุกเม็ดนะพระเจ้าเก็บทุกเม็ดในชีวิตของเราไม่ว่าเรื่องอะไรนะลมหายใจคำพูด ความต้องการนะเราเห็นอะไรเราเห็นความใส่ใจของพระเจ้านะพระเจ้าเราละเอียดจริงๆนะนะเราจะบอกว่าพระเจ้าทรงบางทีช้าเหรอสายเหรอจริงๆไม่ใช่เลยนะถ้าเราอ่านพระธรรมตอนนี้เราจะพบว่าพระเจ้าของเราละเอียดจริงๆนะนะละเอียดในทุกเรื่อง ในข้อยี่สิบเก้าก็บอกกับเราต่อไปว่า ถ้าพระเจ้าไม่เห็นชอบเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเลยใช่ไหมแม้กระทั่งนกกระจาบว่างั้นเถอะจริงๆนกกระจาบเนี่ยถ้านกกระจาบจะตายสักตัวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเป็นราวไหม จะมีคนสนใจไหมหรือผมจะร่วงเนี่ยพระคัมภีร์จึงบอกว่าเส้นผมของเรานะถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตนกกระจาบนะหากใครจะตกมันมันจะตกลงก็ไม่มีใครสนใจแต่สำหรับพระเจ้าและพระเจ้าสนใจนะแม้อะไรก็ตามในชีวิตของเราธรรมชาตินะพระเจ้าสนใจในทุกเรื่อง ทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา ตั้งแต่เกิดจนถึงวันเราจากโลกเลยนะแสดงว่าชีวิตของเรานั้นตลอดชีวิตของเราพระเจ้าสนใจเราในทุกเรื่อง นั้นในวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่บอกว่าพระเจ้าสนใจแม้แต่ ความปรารถนาอารมณ์ความรู้สึกของเราพระคัมภีร์บอกว่าแม้น้ำตาความเจ็บปวดการสูญเสียความโศกเศร้าพระองค์ก็ยังเก็บใส่ขวดนะผมชอบคำนี้มากเลยนะพระเจ้าทรงเก็บใส่ขวดแสดงว่าอะไรพระองค์ละเอียดในทุกเรื่อง ในวันนี้ก่อนที่จะมาที่นี่นะพอเตรียมตัวเสร็จก็เลยดู สารคดี นะสารคดีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อการ การุญยฆาต นะก็คือการช่วยให้ตายเอ่อการตายแบบเมตตานะการุญยฆาตก็คือ ช่วยผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะที่เจ็บปวดมากๆและทนไม่ไหว นะก็มี เอ่อเนเธอร์แลนด์ มีเอ่อเนเธอร์แลนด์นะที่ออกกฎหมายนี้ในขณะที่หลายๆประเทศก็เรื่องนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่เนื่องจากเป็นเรื่องของศีลธรรมความเชื่อหลายอย่างแต่เนเธอร์แลนด์ก็ ออกกฎหมายว่าให้ผู้ป่วยที่สามารถเลือก ถ้าเป็นบ้านเราเรียกเตือเลือกตายได้อะนะการตายก็มีสองแบบคือ ตัวเองเป็นคนกระทำกับให้หมอกระทำ นะก็คือว่าพอไม่ไหวแล้วเนี่ยนะแต่ว่าแสดงความจำนงก่อนคุยกับครอบครัวก่อนนะผมก็ดูแหละก็บทสัมภาษณ์นั้นก็เป็น คนไทยเรานี่แหละนะเราคงรู้จัก ถ้าผมเอ่ยชื่อก็จะอ๋อแหละนะเขาก็ไปทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์ไปครอบครัวของผู้หญิงคนนี้เลยนะหกสิบกว่าแต่เป็นมะเร็ง นะขั้นสุดท้ายมันก็ลามไปหมดแล้ว นะแหละเขาก็คุยกับครอบครัวว่าเขาไม่อยาก ตาย อย่างทุรนทุรายหรือเจ็บปวดแต่เขาอยากจะตายแบบสงบนะแหละเขาครอบครัวก็โอเค นะเขาก็มี มูลนิธิที่ไม่แสวงผลกำไรเนี่ยก็ทำหน้าที่ไปรับนะไปรับก็คือเป็นคำขอสุดท้ายของผู้ที่จะผู้ที่จะการุญยฆาตเนี่ยนะก็คือว่าเขาอยากพาครอบครัวไปเที่ยวทุกปีเขาไปเที่ยวไปดูดอกทิวลิปเขาก็รถตู้มารับเลยนะมีคนบริการเข็น นอนไปเลยนะแล้วก็ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายกับครอบครัว นะแล้วก็เป็นเหมือนการสั่งเสีย นะและสุดท้ายก็คือวันสุดท้าย รถก็มารับแล้วก็ไปนะไปก็คือวิธีก็คือว่าหนึ่ง หมอจะให้ยาแล้วก็ทานเอง นะหลายสองก็คือหมอฉีดให้นะเอาโอเคนะนะผมจะฉีดยาให้คุณแล้วนะก็โอเคก็ จากไปนะอย่างแบบนี้นะว่า ชีวิตของเรานะพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงสนใจในทุกเรื่องในชีวิตของเราตั้งแต่เกิดจนตายนะฉะนั้น พระเจ้าทรงสนใจในความรู้สึกของเราแต่ฝ่ายเราล่ะฝ่ายเราล่ะเมื่อเรารู้แล้วพระเจ้าสนใจใช่ไหมในพระเจ้าเมื่อกี้จิบซือถาวรก็หนุนใจเราแล้วว่าจริงๆหลายครั้งเราก็เข้าใจว่าเรา เฮ้ยวิกฤต นะโน่นนั่นนี่แต่จริงมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะบางทีเราคิดไปเองเราตื่นตระหนกเราไปตามกระแสนะแต่จริงๆแล้วในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่นะข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าบอกว่า ไม่เพียงแต่พระเจ้าเนี่ย สนใจในชีวิตของเราและนับทุกอย่างในชีวิตของเราสิ่งที่พระเจ้านับ เข้าไปด้วยนะนับเข้าไปด้วยในชีวิตของเราหรือในบัญชีของเราก็คือผลลัพธ์ซึ่งเราจะได้ใช่ไหมที่พระเจ้านับเข้าไปเนี่ยไม่เพียงแต่สนใจในโลกนี้แต่มันมีโลกหน้านะที่พระเจ้าทรงสนใจด้วยว่า พระเจ้าจะให้เรามีผลในบัญชีของเรานะในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด สิบเก้าบอกว่าผลในบัญชีของเราจะถูกเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ บัญชีนี้นะ บัญชีนี้มันบันทึกอะไรบัญชีที่เราจะได้รับหรือมันจะถูกเพิ่มเติมเนี่ยมันเป็นบัญชีเรื่องของการ กล่าวรายงานกับพระเจ้านะเรื่องนี้ก็หนุนใจพี่น้องบ่อยๆว่าเมื่อถึงวันสุดท้ายเนี่ยเราทุกคนจะต้องยืนอยู่ใช่ไหมจำพ่อพระพักของพระเจ้าแล้วกล่าวรายงานกับพระเจ้า วันนี้ก็เป็นคำถามแก่เรานะว่า ชีวิตของเราเนี่ย เราเคยเคยซ้อมไหมเคยซ้อมไหมนะว่าเรามีอะไรที่จะกล่าวรายงานต่อองค์จอมเจ้านายของเรา วันนั้นนะอาจจะไม่ได้กล่าวรวมนะอาจจะคงเหมือนเราขอบคุณพระเจ้าวันนี้แหละกล่าวทีละคนนะนะกล่าวรายงานต่อพระเจ้าว่าในขณะที่พระเจ้าทรงให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะมากน้อยแค่ไหนไม่รู้นะเราได้ทำอะไรบ้าง เราได้ทำอะไรบ้างในวันนี้ก็เมื่อมีโอกาสไปเยี่ยมพี่น้องนะเยี่ยม พี่ติง เจี๊ยบ ป้าจูวันนี้นะเออเราก็มีโอกาสได้ขอบคุณพระเจ้าร่วมด้วยนะผมทุกครั้งที่มีโอกาสจะไปเยี่ยมพี่น้องเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาพรไปให้เท่านั้นแต่เราได้พรกลับมาด้วยนะพี่ติงก็ได้ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็บอกว่า พอมีโอกาสได้ใคร่ครวญกับพระเจ้าได้ใช้เวลากับพระเจ้าเสมอเนี่ยเราก็จะมีมีความเข้าใจมีความมั่นใจนะว่าทำไมพระเจ้าถึงให้อยู่ตรงนี้ ผ่านมาสิบปีแล้วนะทำไมพระเจ้ายังให้อยู่ตรงนี้ในขณะที่หลายคนอาจจะไปแล้วเอ๊ะทำไมเรายังอยู่อะไรอย่างนี้นะทำไมพระเจ้าไม่ให้เราย้ายที่ย้ายทางลูกก็มีคำถามมาแม่ทำไมแม่ไม่ย้ายมั่งคนอื่นก็ย้ายอยู่ เนาะพี่ติงก็บอกว่าอ่าเนี่ยมันได้คำตอบว่าทำไมนะพระเจ้าให้เราอยู่ตรงนี้พระเจ้ามีเหตุผลนะพระเจ้ามีเวลามีเหตุผลเพราะอะไรนะรู้เลยอ๋อวันนี้พ่อประจูใช่ไหมพ่อประจูนะครอบครัวประจูมีโอกาสได้มาในขณะที่ก่อนหน้านั้นพี่ติงก็บอกว่าไอ้ประจูเนี่ยเราก็เจอกันตลอดสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมานะแต่ว่าก็ไปมาหาสู่ปกติแต่สิ่งที่ทำก็คือว่าป้าจูก็เฝ้ามองดูชีวิตของพี่ติงเองใช่ไหมว่าเฮ้ยทำอะไรชีวิตคริสเตียนเอ๊ะทำไมน่าสนใจเขาก็ดูวุ่นวายกันแต่ว่าพวกเขาก็ยังนมัสการกันยังใช้ชีวิตปกติเนาะผมก็นั่งฟังแล้วผมว่าเออใช่นะพระเจ้า ชีวิตเราเวลาที่เราอยู่เนี่ย มันไม่สำคัญว่ามากหรือน้อยแต่สำคัญว่าคุณทำอะไรต่างหากใช่ไหมในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ชีวิตเราทำยังไงเป็นพรยังไงนะชีวิตของเราทำอะไรเพื่อเราจะได้ใส่พระเจ้าจะได้ใส่ ผลของบัญชีในชีวิตของเราเมื่อกี้ ออนท่านประธานก็บอกใช่ไหมว่าโอ้ไปเยี่ยมเพื่อนเนี่ยอยู่ไกลนะจากนี่ไปบ่อทองอ่ะไม่ใช่ใกล้ๆนะแต่ว่าก็ไปเยี่ยมบ่อยมากเลยใช่ไหมไปเยี่ยมนะในการที่ไปเยี่ยมเราก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเฮ้ยเป็นพยานแบบมาคุณมาเชื่อพระเจ้าใช่ไหมแต่เราได้สำแดงความรักของพระเจ้าเราได้เอาชีวิตของเรานี่แหละเป็นพยานกับเขาแล้วก็เปิดใจเขาใช่ไหมเขาเฝ้ามองอยู่เอ๊ะ อยู่ไกลก็อยู่ไกลนะนะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยป หกอะตอนนี้น่าจะด็อกเตอร์แล้วมั้ง <laughs> ถ้านะท่านนับตอนนั้นตอนนี้น่าจะด็อกเตอร์แล้วมั้งเฮ้ยเขาก็ยังมาเยี่ยมเรานะมาเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะในขณะที่ยังเจ็บไข้ได้ป่วยนะลุกไม่ได้เขาก็ยังมามาเยี่ยมนะมาถามไถ่มาหนุนใจให้กำลังใจเนาะนั่นต่างหากที่สำคัญใช่ไหมพระคัมภีร์บอกว่า เราจะต้องกล่าวรายงานกับพระเจ้า นะการกล่าวรายงานกับพระเจ้าเนี่ยคงไม่ต้องรอถึงวันนั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องเริ่มแล้วนะวันนั้นเราจะต้องกล่าวรายงานอะไรบ้าง ในขณะที่อยู่นะพระเจ้าจะถามว่าไอ้แปดสิบปีที่อยู่ทำอะไรบ้างเจ็ดสิบปีที่อยู่หกสิบปีที่อยู่คุณทำอะไรบ้างนะเวลาอาจจะไม่เรื่องสำคัญแล้วนะเวลานั้นแต่เรื่องสำคัญว่าคุณใช้เวลาที่พระเจ้าให้ยังไงที่อยู่ในโลกนี้นะนั่นก็เป็นสิ่งที่หนุนใจหรือท้าทายเราพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงรับรองพระเจ้าทรง ดูแลชีวิตของเราในขณะเดียวกันส่วนของเราเราก็ต้องรับผิดชอบนะถ้าพระเจ้ารับผิดชอบส่วนของพระเจ้าส่วนของเราเราก็รับผิดชอบเรารับผิดชอบเรื่องอะไรรับผิดชอบเรื่องสิ่งที่เราทั้งหลายกระทำในโลกนี้ทุกเรื่องอย่างที่บอกพระเจ้าสนใจเราในทุกเรื่องเช่นเดียวกันความรู้สึกความต้องการคำพูดอย่างที่บอกแล้วพระเจ้าเก็บทุกเม็ดฉะนั้นเช่นเดียวกันนะเมื่อพระเจ้าเก็บทุกเม็ดเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังทุกเม็ดเหมือนกันในการดำเนินชีวิตใช่ไหมว่าในมัทธิวบทที่สิบสองข้อสามสิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ยบอกกับเราว่าพระเจ้าทรงเก็บทุกเม็ดแม้กระทั่งคำพูดของเรา นะอะไรก็ตามนะที่มันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เราจะต้องรับผิดชอบ นะพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้านี่ นะสนใจทุกเรื่องแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราบอกว่าเอ้ยคำพูดคงไม่เป็นไรมั้งแต่พระเจ้าบอกว่าแม้แต่คำพูดนะถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นพระพรนะมันไม่ได้เสริมสร้างนะพระเจ้าบอกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรคุณจะตำหนิคุณจะต่อว่าคุณจะอะไรก็ตามคำพูดที่มันไม่เป็นประโยชน์คุณจะต้องรับผิดชอบด้วยมันจะต้องถูก แอดเข้าไปในบัญชีของคุณด้วยนะถึงสิ่งที่คุณกระทำในโลกนี้ฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยในโรมบทที่สิบสี่ข้อสิบสองบอกว่า ชีวิตของเราชีวิตของคริสเตียนเราเนี่ย บัญชีปกติเราทำบัญชีง่ายๆเนาะหลายคนที่เนี่ยจะทำบัญเคยทำบัญชีนะท่าน ประธานอ่อนนะที่ผมเมื่อก่อนก็ท่านเรียกท่านเลขาเลขานะก็จะคุ้นเคยเรื่องนี้นะบัญชีนี่พวกเราทำโบสถ์เราทำง่ายๆใช่ไหมก็คือเข้ากับออกแค่นั้นเองใช่ไหมเงินเข้ามาเท่าไหร่ออกไปเท่าไหร่ใช่ไหมซื้ออะไรใช่ไหมเท่าไหร่ก็จ่ายบัญชีก็ทำแค่นี้ใช่ไหมสองช่องง่ายๆนะแต่ถ้าบัญชีบริษัทเนี่ยก็จะมีหลายช่องหน่อยใช่ไหมเพื่อตรวจสอบว่าให้มันมันแมทมันอะไรหรือเปล่าลงตัวแต่บัญชีเราส่วนใหญ่เราทำง่ายๆนะรับมาแล้วก็จ่ายไปนะมัน balance กันหรือเปล่านะเช่นเดียวกันบัญชีของเราก็จะเป็นอย่างนั้นว่า เวลาที่พระเจ้าจ่าย พระเจ้าจ่ายเข้ามาในบัญชีของเราเนี่ยเวลาที่เราจ่ายออกไปมันก็จะถูกบันทึกไว้เหมือนกันใช่ไหมว่าเราจ่าย อะไรบ้างเมื่อพระเจ้าแอดเข้ามาในบัญชีของเรา พวกเราที่เขาเรียกว่าอะไร ดำเนินชีวิตอยู่เขาเรียกว่าอะไร ภาษาเราเรียกมนุษย์เงินเดือนเนาะ วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าใจมันตุ้มๆต่อมๆนะรู้สึกว่ามันมีความหวังมันสดชื่นใช่ไหมเวลาที่มันมีอะไรเข้ามา ใช่ไหมแต่ว่าการจ่ายออกไปก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยนะผมก็ช่วงนี้ก็มีโอกาสได้สอนคู่สมรสนะคู่สมรสในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของบ้านนะก็มีโอกาสได้หนุนใจว่า สิ่งที่เรารับมานะส่วนที่เรารับมาอาจจะไม่สำคัญเท่ากับส่วนที่เราจ่ายออกไป ใช่ไหมว่าเรารับเท่าไหร่อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับว่าคุณจ่ายเท่าไหร่ต่อให้คุณรับเดือนละแสนเลยนะจิบซูเนียลแต่ถ้าคุณจ่ายแสนสองอ่ะ ใช่ไหมมันก็ โอเวอร์โหลดอยู่ดีมันก็เกินอยู่ดีใช่ไหมฉะนั้นสิ่งที่เรารับมาอาจจะไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราจ่ายออกไปฉะนั้นวันนี้ เราได้จ่ายออกไปเท่าไหร่และจ่ายออกไปกับเรื่องอะไรบ้างนะเมื่อพระเจ้าทรงใส่เข้ามาในบัญชีของเราเนี่ยเราจ่ายของเราเรื่องอะไรบ้างมันเป็นพระพรนะที่หนุนใจกับพี่น้องบ่อยๆว่าการสร้างสาวกเนี่ยมีคำหนึ่งที่เราจะคุ้นเคยก็คือ การเป็นสาวกคือการจ่ายราคาใช่ไหมฉะนั้นการจ่ายราคาเนี่ยเราจ่ายเรื่องอะไรบ้างราคาจะเป็นเรื่องของบางคนเนี่ยเวลาเป็นเรื่องของราคาใช่ไหมบางคนกำลังเป็นเรื่องของราคาบางคนสติปัญญาเป็นเรื่องของราคาใช่ไหมต้องจ่ายออกไปเราได้จ่ายสิ่งนี้ออกไปไหมนะในชีวิตของเราหรือจ่ายกับอะไรบ้างนะจ่ายเฉพาะบางเรื่องนะบางอย่างหรือเปล่าหรือเราจ่ายหลายเรื่องที่เป็นพระพรสำหรับคนอื่นเพื่อพันธกิจเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าในวันนี้เราต้องตัดสินใจนะให้ดีนะว่าแม้ว่าพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราห่วงใยจัดเตรียมในขณะเดียวกันความรับผิดชอบของเราซึ่งพระเจ้าทรง ให้กับเราก็เป็นส่วนสำคัญว่าวันนี้นะอะไรก็ตามที่เราจ่ายอะไรก็ตามที่เราทำออกไปมันก่อให้เกิดเป็นพระพรเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนหรือมันก่อให้ชีวิตของเราได้นำเราแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นน้อยแค่ไหนวันนี้เราต้องเลือกและนะว่าเราจะจ่ายอะไรบางอย่างออกจากชีวิตของเราเมื่อเราได้รับสิ่งที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าบอกพระเจ้าสนใจในชีวิตเราทุกเรื่องพระเจ้าทรงนับไว้ทุกเม็ดในชีวิตของเราที่ว่าพระเจ้าทรงนับพระเจ้าทรงให้ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมนะว่าแม้ว่านะพระเจ้าทรงให้ทุกเม็ดพระเจ้าก็จดจำทุกเม็ดในชีวิตของเราฉะนั้นวันนี้ให้เราทั้งหลายได้ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งเหล่านี้ด้วยและก็ตระหนักถึงความจริงนี้ว่าทุกครั้งที่เราจะจ่ายอะไรก็ตามผ่านชีวิตของเรานะกำลังของเราสติปัญญาของเรานะเงินทองที่เรามีศักยภาพที่เราพระเจ้าทรงเติมเข้ามาเนี่ยเรา จ่ายออกไปเราได้ทำอะไรเพื่อบัญชีในแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยจะถูกเพิ่มเพิ่มเพิ่มนับเข้าไปในบัญชีของเรานะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราในค่ำคืนนี้ครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความห่วงใยความสนพระทัยของพระองค์ในชีวิตของข้าทั้งหลายแม้เส้นผมเส้นหนึ่งพระองค์ก็ทรงนับไว้พระองค์เจ้าข้าแม้พระองค์เจ้าข้าสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์เจ้าข้าและไม่มีอะไรไม่มีใครสนใจคือนกกระจาบแม้มันจะตกลงก็ไม่มีใครสนใจแต่พระองค์ทรงสนใจข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าข้าความอัศจรรย์เช่นนี้ในชีวิตของข้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่วันนี้ข้าทั้งหลายโมทนาพระคุณของพระเจ้าและปรารถนาที่จะให้ชีวิตนั้นยังพระองค์เจ้าข้าอยู่ในพระองค์เจ้าข้าการจ่ายราคาของการเป็นสาวกการจ่ายสิ่งที่เป็นพระพรออกไปแก่คนอื่นเสมอในชีวิตของข้าทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่บัญชีของเราทั้งหลายทุกคนที่นี่จะเต็มล้นไปด้วยพระพรที่มาจากพระเจ้าทั้งวันนี้และวันสุดท้ายด้วยเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ